ไหนใครเป็นสายทำคอนเทนต์โดยการใช้ iPhone เพียงเครื่องเดียวแต่ว่าทำคอนเทนต์ครอบจักรวาลบ้าง แต่ก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหโทรศัพท์ที่มีอยู่หรือว่า iPhone ที่มีอยู่เนี่ยยังรู้สึกว่าใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพบ้าง ยิ่ง iphone14 นะครับผมที่เขาปล่อยมาระดับกล้องเนี่ยระดับเทพแล้วก็ถ่ายแบบ ProRes ได้เนี่ยเราจะใช้งานเขายังไงให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับแหมซื้อโทรศัพท์มาตั้งแพงเนาะเราก็ต้องอยากให้ใช้แบบเกินระดับนิดนึง วันนี้มี accessory ตัวหนึ่งนะครับผมที่มาแนะนำเขามีชื่อว่า Snap Filter นะครับเป็นตัวฟิลเตอร์ที่เราสามารถแปะติดกล้องแล้วก็จะทำให้รูปภาพของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์สวยงามได้เลยนะครับตัวนี้นะครับคือฟิลเตอร์ระดับมือโปรนะครับของมือถือ iPhone เลย ที่จะช่วยในเรื่องของแสงหรือว่าเอฟเฟกต์ของภาพที่ถ่ายออกมาให้สวยมากขึ้นนะครับหรือว่าสร้างสรรค์ได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงเรื่องสีหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับโดยเขาจะมีฟิลเตอร์มาให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูสำหรับใครที่อยากเห็นว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะยกระดับภาพของเราได้ยังไงนะครับตัวแรกนะครับผมคือ ND Filter นะครับที่มาให้เป็นเซตเลย ที่สามารถช่วยให้เรานะครับผมสามารถถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอในสีที่สวยขึ้นแสงที่ดีขึ้นนะครับเราสามารถได้ภาพแบบนี้ง่าย ๆเลยนะครับหรือวิดีโอตามที่ขึ้นได้แบบง่าย ๆเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเพราะตัวนี้จะช่วยลดปริมาณแสงที่เข้าสู่เลนส์เพื่อถ่ายภาพเท่ๆแบบสวยๆนะครับและ ND Filter เนี่ยเขามีมาให้ถึง 4 ตัวเลยครับผมแล้วก็จะลดแสงได้ถึง 4 stop นะครับผมเริ่มจาก-2เป็น-4 -6 แล้วก็-8 4 ตัวนะครับและตัวนี้นะผมเป็นคุณภาพระดับมือโปรนะครับเพราะว่าเขาเคลือบสีมาอย่างแม่นยำเลยนะครับเอาไปใส่ถ่ายภาพซีนหนังต่างๆ ได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสีได้ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าถ่ายไปถ่ายไปโอ้โหแสงเปลี่ยนอะไรไม่ต้องกลัวนะครับต่อมาคือ Black Mist Filter นะครับผมฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้แบบฟุ้งๆ glow ๆสวยๆเลยนะครับเหมาะมากสำหรับสายที่อยากได้งานแบบโอ้โหสวยๆฟุ้งๆจินตนาการนะครับต่อมานะครับผมเป็น 2 ชิ้นที่เหมือนกันแต่ว่ามีความแตกต่างกัน มันเป็นยังไง โดย 2 ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Blue Streak Filter แล้วก็ Glow Streak Filter นะครับผม โดยทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนแสงเป็น flare นะครับผมเหมือนกันแต่ว่าความแตกต่างของเรื่องโทนสีที่ผสมเข้าไปของฟิลเตอร์แต่ละชิ้นเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับ โดยสีฟ้าเนี่ยจะให้มีความรู้สึกเท่ๆแนวไซไฟนิดนึงนะครับ แต่ว่าสีทองนะครับผมก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นเบาๆสบายๆนะครับผมก็ให้ความรู้สึกแบบคนละ feel กันนะครับ และสุดท้ายนะผมก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะผมก็คือ Cross Star Filter Set นะครับผมเป็นการที่เปลี่ยนแสงไฟต่างๆให้เป็นเหมือนแฉกดาวนะครับ เอาจริงๆนะครับว่าแบรนด์ที่เขาคิดค้นตัวฟิลเตอร์นี้มาเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เราสามารถถ่ายได้หลากหลายสไตล์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบจริงจังหรือว่าถ่ายแบบเล่นๆน่ะเราก็สามารถถ่ายได้หมดแล้วก็พร้อมที่จะไปอัพทุกโซเชียลของเราเลยนะครับแล้วมันก็เหมาะมากเลยสำหรับใครที่อยากเล่นเบอร์สุดกับกล้องนะผมอยากถ่ายภาพสวยๆลง IG ลง TikTok อยากทำคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใครเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับผมและการใช้งานของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับเพราะว่าตัวฟิลเตอร์เนี่ยเขาเป็นแบบ MagSafe หรือว่าเป็นแม่เหล็กนะผมสามารถแปะติดหลัง iPhone ได้ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เปลี่ยนสลับไปได้ง่าย ๆ เลยนะครับและอีกข้อนึงที่ทุกคนต้องรู้ไว้นะผมก็คือเรื่องของการรองรับการใช้งานเนาะก็สามารถใช้งานได้กับเครื่องของ iPhone 12 ขึ้นไปถึง iPhone 14 เลยนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดก็สามารถใช้ได้เลยนะ หรือว่าใครที่อยากใช้เนี่ย iPhone 11 อย่างผมอยากใช้เนี่ยต้องทำยังไงลองไปหาซื้อเคสนะครับผมที่สามารถใส่ได้หรือว่าเราจะตัดเอง DIY เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับผมเผื่อใครที่อยากจะได้ รูปสวยๆนะผมไปอัพใน story IG ต่างๆ หรือว่า TikTok ต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีขายแล้วนะผมเรามีพิกัดมาให้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ และนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ